ไปกันครับเช้านี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปหาอะไรทานกัน ซึ่งอาหารเช้าของเราวันนี้เราจะเป็นทานอะไรกัน ที่ อินเดียนะครับ ที่พุทธคยาจะมีตัวเลือกอะไรให้กับพวกเราบ้าง ไปดูกันเนาะ ทานข้าวกันหรือยังครับเนี่ย ปกติ กลัว การมาอินเดียแล้วก็ไม่มีอาหารจะทานหรือว่าไม่รู้จะทานอะไร กลัวหรือเปล่า ซึ่งจริงแล้วเนี่ยสำหรับผมเนี่ยการมาครั้งแรกไม่ได้รู้สึกกลัวเลย เพราะว่าการมาอินเดีย โดยเมื่อก่อนน่ะเราจะมีวัดไทยใช่ไหมครับ มีวัดไทยมีตัวเลือกให้เยอะแยะมากมายเลย ซึ่งในวัดไทยก็จะมีอาหารไทยนะมีแม่ครัวเป็นคนไทยต่างๆคอยทำอาหารเลี้ยงพวกเรา วันนี้เราลองมาทานอาหารนอกวัดกันบ้างนะครับ มาทานอาหารนอกวัดว่าอาหารนอกวัดนั้นจะมี รสชาติเป็นยังไง แล้วก็ราคาของอาหารนั้น จะอยู่ใน ราคาเกณฑ์ประมาณไหนนะครับ แล้วก็ เดินออกไป ไปดูด้านนู้น นี่ก็เป็นบรรยากาศภายนอกนะครับ นี่ก็เป็นร้านขายของอินเดีย มีอาหารอินเดียด้วยนะครับ อาหารเครื่องดื่ม มีให้เลือกเยอะแยะเลย องุ่นนะครับ นี่เป็นท่ารถลานจอดรถนะ ร้านขายของที่ระลึกครับผม Namaste Hello มีให้เลือกเยอะมากครับ เป็นว่าวันนี้เราเลือกเป็นอาหารไทยดีกว่านะครับ จะมีร้านอาหารไทยอยู่ตรงนี้ ไม่ไกล กะฮะ กะฮะ
Good morning.
कैसे हैं morning
How are you?
ठीक है ठीक है พ่อครัวครับ มาม่าอยู่ไหม
No,
นี่เนี่ยครับนี่เป็นบรรยากาศภายในร้าน เมื่อกี้มัวแต่พูดคุยทักทายเซฮายกันอยู่ ลืมให้มาดูหน้าร้านว่าชื่อร้านว่าปาโล เป็นร้านอาหารไทยนะครับ มี เมนู ให้เลือกเยอะมาก เข้ามาอยู่บรรยากาศภายในร้านเนี่ย ร้านนี้เป็นร้านแนะนำเลยครับ สวัสดีอีกครั้งครับ Morning ครับผม เป็นร้านแนะนำนะครับ ต้องมาที่ปาโลมเท่านั้น
ปลม by เชฟโรส
ใช่ ขอบคุณครับ
อุ๊ยร้านไม่สวยเลยอะ
เรามาดูเมนู สวยสวยเนี่ยแหละครับ เป็นธรรมชาติ ผมชอบมาร้านนี้โดยส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวชอบทานร้านนี้ เดี๋ยวเรามาออเดอร์กันบาบูออเดอร์ ส่งออเดอร์ ดูออเดอร์กันครับมี
My staff
ออเดอร์เยอะมาก เมนูเยอะมากนะ วันนี้อยากลองผัดไทยดูบ้างครับ ผัดไทยมีไหมครับ มีนะ งั้นขอเป็นผัดไทยดีกว่า ผัดไทยกับ
ขออนุญาตค่ะ
อืม มีข้าวผัดสับปะรดด้วยเหรอครับ มีข้าวผัดสับปะรดด้วยเหรอครับ งั้นเปลี่ยนเป็นข้าวผัดสับปะรดได้ไหม ดีกว่า
พูดเลยค่ะ
You say in Thailand, I love you.
<laughs> I love you. You can say I mean ผม
ผม
POM ผม
ผม
Love รัก RUK
รัก
รัก You KUN คุณ
คุณผมรักคุณ
Oh my god, you love me.
No, <laughs> that's right.
<laughs>
No, joking.
Yes ผมรักคุณ
ผมรักคุณ
<laughs> โอเค ผมรักคุณนะครับ Nice. <laughs> เป็นน้องที่ร้านครับเขาก็ดูแลที่ร้านนี่แหละแล้วก็ เดินมาถามว่า เขาควรจะพูดยังไงใน ภาษาไทยกับพูดที่ว่าผมรักคุณนะ ผมก็เลยบอกไปให้ว่าก็พูดว่า I love you ผมรักคุณ R U K K U N ใช่ ต้องจดเลยนะ เนี่ยคนอินเดียฉลาด very smart เพราะว่าเขาเรียนรู้พร้อมที่จะเรียนรู้ภาษาไทย language เวียดนาม language ต่างๆเนี่ย ผมว่าดีฉลาดฉลาดเลยแหละครับคนอินเดีย ผมก็ฉลาดนะ ชอบร้านนี้ถ่ายรูปมุมไหนก็สวย อาหารก็อร่อย นะจ๊ะเดี๋ยวรออาหารมานะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้าง นะ ว้าว มาแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ไง นี่คือ what is it? What is
ข้าวผัดสับปะรด
ว้าว พูดไทยเก่งด้วย ข้าวผัดสับปะรดครับมาแล้ว Oh my god and give me a fried egg. ข้าวผัดสับปะรดนะครับข้าวผัดสับปะรดที่อินเดีย เดี๋ยวจะมีไข่ดาวขอไข่ดาวเพิ่มละ มีอีกเมนูหนึ่งส้มตำเดี๋ยวเรารอ น่าทานด้วยนะครับ มันดีเลยทีเดียว เดี๋ยวเรารอส้มตำนะ โอ้กลิ่นหอมนำมาแล้วครับผม <laughs> กลิ่นหอมนำคนมาเลยว้าว ขอบคุณครับนี่ครั้งแรกนะครับที่ผมจะทานส้มตำร้านนี้เดี๋ยว สีคือใช่เลยสีกลิ่น สีกับกลิ่นก็คือใช่ครับเดี๋ยวรสเดี๋ยวเรามารู้กัน เดี๋ยวจัดเลยดีกว่าไม่รอแล้ว ไม่รอแล้วจัดไปเลยนะครับคุณผู้ชม จะร่วงไหม กล้อง โอเค คือกลิ่นคือได้เลยกลิ่นคือใช่เลยครับกลิ่นคือตำไทย ขนาดบอกไม่ต้องเยอะนะเนี่ยนี่คือเต็มจาน นี่ อินเดียมีมะละกอนะครับ ใช่เลย คือดีเลยครับ สะใจมาก เป็นการ ทานส้มตำที่อินเดียให้หายคิดถึงเมืองไทย หายคิดถึงจริงๆเลยครับ นี่ผมขอวางกล้องย้ายกล้องมานี่หน่อย โอเค จะได้เห็น กว้างๆนะครับ ขอชิมข้าวผัดบ้าง จัดจ้านครับเมื่อกี้ส้มตำ ปกติ ผมเองเป็นคนชอบทานข้าวผัดมาก ข้าวผัดอะไรก็ได้ นี่คือครั้งแรกที่ทานข้าวผัดสับปะรดที่นี่ ทั้งข้าวผัด ทั้งส้มตำก็เป็นครั้งแรกของที่นี่นะครับ ของร้านนี้ อร่อยเลย เป่ามีเป่าด้วยคือว่าก๋วยเตี๋ยว อร่อย อร่อยจนไม่วางแล้วครับ ได้ข้าวเหนียวไก่ทอดนะ ลงตัว ข้าวผัดสับปะรด ไข่ดาวด้วย ไข่ไก่อินเดียสีก็จะไม่จัด สีจะไม่แดงวาวเหมือนบ้านเรานะครับ ไข่อินเดียก็สีจะจางๆหน่อย แล้วดูครับ เต็มจานเลยครับ นี่แล้วก็ไม่ใช่เพราะว่าให้เต็มจานเพราะผมถ่ายนะ ผมไม่ถ่าย ผมมาครั้งไหนๆไม่ถ่ายก็เต็มจานข้าวก็เยอะอาหารกับข้าวก็เยอะนะ เยอะทุกทีครับ อย่างที่บอกว่า ไม่เอาเปรียบ ไม่เอาเปรียบผู้บริโภค ต้องมาครับ มานะครับคุณผู้ชมทุกท่านถ้าเกิดมา พุทธคยาถามหาร้านปลาโลมเลย จะเป็นร้านเล็กๆน่ารักน่ารัก มีแค่ไม่กี่โต๊ะนะ ด้วยพื้นที่เล็กๆนะแต่ฝีมือเนี่ยไม่เล็กเลย ส่วนตัวเป็นคนชอบ ส้มตำรสนี้อยู่แล้วเปรี้ยวหวาน วันนี้มีเผ็ดหน่อยๆ ต้องขอน้ำดื่มละ
Hello.
เจอกันอีกแล้วเมื่อคืนก็เจอกันคุณลุงขายผ้า ลุงมาขายผ้าเมื่อคืนก็เจอกัน
Good lady, I'm sure.
วันนี้ขายอีกแล้ว
Okay.
<laughs> นั่นน่ะ thank you
Oh,
นั่นน่ะ
very good. No feeling, no money.
นั่นน่ะแปลว่าไม่
Okay, I'll sell no. I'll sell bowling, only bowling.
อร่อย
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อย Means very good
บูทาชา บูทา ชา
and very delicious.
อร่อยมาก
อร่อยมากโอเค
very มาก delicious อร่อย
Delicious.
บาฮุต มาก อัชชาอร่อย
อร่อย อร่อยมาก
บาฮุตชา อร่อยมากครับ อ่ะโบโลมี มา
มา
กินข้าว
กินข้าว
ที่ร้านนี้
ที่ร้านนี้
ร้านปลาโลม
ร้านประโลม
นะครับ
นะครับ
กับข้าว
กับข้าว
อาหารไทย
อาหารไทย
อร่อยมากๆขอบคุณคร
อร่อยมากๆขอบคุณคัรับ
บ <laughs> น่ารักครับน่ารักนะ so cute thank you ขอบคุณครับบายทานข้าวก่อนนะ
Bye bye.
บายบาย ส้มตำของพวกเรา บาย อิ่มแป้เลยครับคุณผู้ชมครับก็ข้าวหมดเกลี้ยง แต่ <laughs> ส้มตำไม่หมดส้มตำได้ครึ่งเดียวเพราะว่าเยอะมากนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสียหายไปเท่าไหร่นะ <laughs> ค่าเสียหายกี่นะ
350
350ครับ350รูปีก็คือ175บาทนะครับประมาณ175 170บาท2อย่างน้ำ1
เอาน้ำให้ด้วย
ไปซักข้าวต้ม
เป็นหมดแล้ว
หมดแล้วเงินหมดแล้วไปซักข้าวต้มแล้วหนึ่ง ไม่หมดหมดไม่ได้เนี่ยก็สรุปนะครับเป็นอาหารมื้อนี้ทั้งหมด350รูปีก็ประมาณ
แล้วเก็บไว้เธอกินเถอะ
เผ็ด
ร้อนร้อนนะ
ก็ประมาณ 170 บาทนะครับ 175บาทนะครับซึ่งก็จะเป็นข้าวผัด1จานส้มตำ1 จาน
ตอนแรกมาเย็นมาบอกโล่เย็นอร่อย เผื่อลงวันลง
แล้วก็น้ำดื่ม1ขวดผมทานข้าวผัดไม่หมดนะเอ้ยทานส้มตำไม่หมดนะครับเพราะว่า เยอะ
อร่อยจะกินแล้ว
อิ่มข้าวข้าวก็เยอะขนาดบอกแล้วนะว่า
จะไม่กินละ
ไม่ต้องทำให้เยอะนะ
กลับไปอยู่บ้านหรือยังกลับเข้าบ้านหรือยัง บ้านไหนบ้านไหน
อร่อย
เออมันเที่ยวอินเดียกับเขา
อย่าลืมนะตลกตลก
อ๋อเหรอไม่กลับมาบ้านนี้เหรอ
ตอนนี้ พี่น้องชาวไทยเนี่ย
ฮะ
ลูกค้ามาเพิ่มแล้ว
เออลูกถามหาทุกวัน
เออ ลงเราจะไปซื้อเซเว่น
แล้วถาม
เซเว่นร้านตรงนั้นไง
ที่รัก เออ
เซเว่นกับตัวเองเหลืออะไรเนี่ย
อิ่มจริงๆนะฮะเนี่ย
จะซื้อเซเว่นให้กินเนี่ย
บอกเลย
ที่นั่นก็วุ่นวายเข้าออกโรงพยาบาลกันเยอะเลย
รู้ด้วยว่าจะซื้อโค้กอะ
อืมอืม ไม่เป็นไรให้แข็งแรงก่อนแล้วค่อยมา
รอตังทอนแป๊บหนึ่ง
แล้วก็มาเที่ยวนะ
150 ทอน 150 250 ทอน150
อินเดีย ชายอินเดียไง
เออไส้มันอร่อยตอนนี้ปะ
มากระทันหัน เออ
เผ็ดจน
ขอทานเขาไม่ขอมันนะ
ฮะ โอ้
พี่โรสบอกว่าใส่พริกแค่ 2เม็ดนะเนี่ย
ทานให้ เด็กขออันเล็ก
หนักกว่าเพื่อนเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
แสดงว่า พริกอินเดียเผ็ดขึ้น
เออพอเธอไปใช่ไหม พอเธอไปอีกคนก็โดนแก๊สระเบิดบึ้ม บึ้มเสร็จออกจากโรงพยาบาล
ๆแจ็คบอกอร่อยดีทำให้จาน
อร่อยครับข้าวผัดอร่อย
อ้าวปอบฟื้นอีก
ส้มตำก็อร่อยแต่ว่ามันเยอะผมทานไม่หมดครับ
ใช่คนเดียวมันเยอะ
เออแล้วเธอก็ไม่อยู่ด้วยไง เออ อืม ไม่รู้
จะมีแผนไปไหนต่อครับ
แล้วแต่เขาอ่ะเออแล้วแต่เขา
ก็คงกลับบ้านนะ
อ่า
เออมาเที่ยวพอดีมา
กลับวันไหนนะครับ
วันที่ 7
เที่ยว
โอ้
กระทันหันกระทันหันไม่ได้บอกใครเลย
ที่พัก
พรุ่งนี้ไปเที่ยวไหนนะฮะ
ไม่ได้บอก
พรุ่งนี้ก็
เออไม่ได้บอกใครว่า
เนี่ยต้นโพใหญ่เนี่ย
มีคุณรัฐเขารู้อยู่คนเดียว
อ๋อ
คนเพื่อน
ไปเที่ยวมาหมดแล้วคนเนี้ย
อืม
ครบแล้วนะครับ
ไว้วันหลังจะพามานะรักษาสุขภาพนะ
เยี่ยมเลย
ขึ้นเขาขึ้นอะไร3-4 ลูก
เออ
เก่งจังเลยนะครับ
แย่เลยอ่ะ
โอเคได้ยินเสียงก็โอเคแล้วเดี๋ยวหาว่าเออคุณตุ๊กไปไหนวะเงียบจัง
<chuckles>
เออ
ตอนอยู่วัดศรีได้ใส่บาตร
เออใช่เป็นห่วงอยู่ว่าจะโทรคุยตั้งแต่ก่อนมาก็
พระแจ็ค 3 ครั้ง
สาธุครับสาธุครับ
ลืม เดี๋ยวหาว่าเออไม่สนใจเลย
ได้ไปเจอกันวัดศรีนะครับตอนนี้ใหญ่โตแล้ววัดศรี
จ้า เยอะแยะเลย
โอเคโอเครักษาสุขภาพนะแล้วกลับมานะเออ
ขอบคุณครับ
ครับ
บ๊ายบาย
จ้า
see you
See
บ๊ายบาย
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 เออยังงี้
โอเคครับผมนี่ตอนนี้ คนไทย เราทานกันเยอะเลยครับ enjoy นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไลฟ์สดอยู่เหรอ คุยเสียงดัง
บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
คุยเสียงดังไลฟ์สดอยู่เหรอคะค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับคุณแม่สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
That's what.
เนี่ยก็เรียกได้ว่าอิ่มกันเลยฮะกับ มื้อเที่ยงเดินตัวเอียงเลย ว่าอิ่ม ร้านอาหารมีเยอะครับเนี่ยอยู่เรียงกันหมดเลยก็จะเป็นร้านอาหารไทยทิเบตอินเดียภูฏานเนี่ย ให้เลือกหลากหลายจริงๆวันนี้ก็เลือกเป็นร้านอาหารไทยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าใครมาอินเดียหลายวันแล้วคิดถึงอาหารไทยอยากทานอาหารไทยก็เป็นร้านปลาโลมได้เลยเนี่ยอร่อย ราคาถูกสะอาด เอาละไปงั้นเป็นว่า ผมจะต้อง ไปแล้วนะ ไว้เดี๋ยว EP หน้าจะพาคุณผู้ชมไปไหนกันเดี๋ยวเรามา ว่ากันนะครับ EP นี้ไปก่อน <laughs>